ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าเนกค่ะน้าเนกนี่เพิ่นฝันค่ะฝันว่า สามีเพิ่นน่ะย่างลงไปน้ำเนาะค่ะ แต่ก็มีผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะค่ะก็อยู่ฝั่ง น้ำทางนาค่ะ อยู่ฝั่งน้ำทางนาก็เอิ้นบอกว่าบ่ให้ไปบ่ให้ข้ามไปน้ำสามีเนาะค่ะ เพราะว่าสามีสิกลับมาอยู่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของนานิกสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ ถ้าก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนานิกพร้อมๆกันค่ะ
กราบสวัสดีค่ะนานิดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนานิกค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนานิดเนาะค่ะ ความฝันของเพิ่นเพิ่นสิให้แนวทางท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดก็มาฟังไปนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของ นานิดค่ะนานิดฝันว่าจังได
ฝันว่าตัวเองเดินไปไหนไม่รู้ไปกับผัวเนี่ย เดินไปเดินไปแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวเนาะ ทีนี้ ข่อยกับผัวข่อย ผัวออกหน้า เดินลงไปแล้ว เดี๋ยวนี้ลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินแบบ คนแบบเดินไปตรงๆเลยอะ
อืม
เดินไปค่อยๆวิทย์ค่อยๆค่อยๆค่อยๆน้ำท่วมท่วมท่วมตัวขึ้น
อืม
ทีนี้มีผู้หญิงอยู่ ฝั่งทางนู้น
ค่ะ
ก็บอกว่า อีนางอย่ามาเด้อว่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผัวมึงก็กลับ
อื
ไม่ต้องตามผัวมึงไปดอกว่า
ม ค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ได้กลับกันเด้ว่าไง
อืมมีผู้หญิงคน
อืม
ค่ะ
หนึ่งเอิ้นบอกบ่
อืม ใช่
ค่ะ
ก็ บอกเจ็ดแล้วข่อยจะก้าวขาไป ข่อยจะงักไว้
ค่ะ
ข่อยคิดว่า ถ้าไปเราก็ไม่ได้กลับมาดอกอย่างที่เขาพูด ก็ไม่ได้ไป ฝันว่าผัวไปคนเดียว
อืม
พอจะคู่หนึ่งผัวมาจะเอ๋อยู่ข้างหลังเลย เอา
อืม
ข่อยสะดุ้งตื่นเลย
อืมค่ะ
อืมค่ะ
แล้ว
ผู้หญิง
ผู้หญิงคนนั้นเราๆอายุประมาณจะ ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบนี่
อ๋อ
ค่ะ
ประมาณนี้แหละผู้หญิงอ่ะ
อืม ค่ะ
เพิ่นใส่เสื้อสีใดหนอผู้หญิงคนนั้น
เพิ่นใส่เสื้อสี เพิ่นใส่เสื้อสีชมพู
ชมพู
หน้าอวบอวบหน้าแกจะ แก้มหน้า หน้าแกจะออกขาวๆนวล
อืมขาวนวลๆเนาะ
อืม
ๆขาวๆนวลๆแต่
ค่ะ
ที่นี่ หน้าตาแกจะออกขาวๆนวลๆเลยนะที่นี่ แบบ แบบไงแบบ หน้าตาแกแบบสดชื่นอ่ะ
อืม
อืม
แกจะบอกว่าอีนางอย่าเพิ่งไปวะเงี้ยอย่าไปกับผัวมึงเด้วะเงี้ย
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวจะครู่นึงเดี๋ยวผัวมึงก็กลับมาดอกมึงท่าอยู่นี่แหละ
อื
อืม
ค่ะ
ม
ท่า
ค่ะ
ท่าจะครู่นึงผัวมันจะเอกข้างหน้า
ค่ะ
ดีสะดุ้งตื่น
เคยรู้จักหน้าเพิ่นบ่
บัว
ผู้หญิงคนนั้น
อืม
บ่เคย
พึ่ง
จักเป็นไผก็บ่รู้
บัว
เพิ่นใส่เสื้อสีชมพู
อืม
ใส่กางเกงหรือกระโปรง
เห็นแต่เสื้อ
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 เออ
น้านิกนี่สังเกตแต่ส่วนบนของเพิ่น
แม่น
แต่ว่าหน้านี่แบบสดชื่น หน้าอิ่มเอิบเลย
อืม เออหน้าอิ่มเอิบ
อืม
อื
ค่ะ
ม ค่ะ
แต่ว่าแม่น้ำนั้นลึกบ่แม่น้ำท่วมหัว
โอ้ท่วมหัวเราเลยเลย อืม
ไหลวนบ่หรือว่าน้ำเฉยๆอยู่ซื่อ
มันไหลเชี่ยวไปเลย
โอ้
ไหลไปเลย
ไหล เชี่ยวไป
อืม
ไหลแบบแหง
ไหลเออไหลแบบแหงอ่ะ
อืมไหลแบบ
อืม
ผัวก็เดิน ลงไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เราจะก้าวขาลงไปเขาท่วง
โอ้
ผู้หญิงคนนั้น
ผู้เป็นผู้หญิงท่วง
ใช่
อืม
ก็นั่นน่ะสะดุ้งตื่นมา
เป็นเป็นแม่น้ำกว้างแม่นบ่น้านิก
เป็นแม่น้ำกวงเลย
อืม
บ่แม่นน้ำห้วยน้ำร่องเราเนาะ
บัว
ค่ะ
แม่น้ำกวงเลย
กว้างแบบแม่น้ำโขงเราเลยบ่ อยู่คนละฝั่งจั่งซี้
บัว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 
บ่ปานนั้น
บัวบันนั่นมันเป็นแม่น้ำแบบ
เหมือนแม่น้ำมูลบ่
แม่น้ำมูลอ่ะแบบว่าเป็นโคลงอ่ะ
โอ
อื้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นยืนยืนอยู่ฝั่งโน่นใช่ไหม
ยืนอยู่ฝั่งนู่น ใช่
โอ้
อืม
ค่ะ
บอกว่าอีนางอย่าอีนางอย่ามากับผัวอย่าไปกับผัว
ค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะคู่นึงเดี๋ยวผัวมันก็กลับมาดอกว่าไง
อืม
ค่ะ
ก็กลับมาจะเอ๋อยู่ข้างหลัง
เขาเอิ้นมาแห้งบ่
ตอน
เสียงดังแห้งบ่เขาเอิ้นมาผู้ผู้หนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นผู้หนึ่งอยู่ฝั่งทางนี้ก็เอิ้นมาหาอยู่พี่
แหง เออ
อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา เดี๋ยวผัวก็จะกลับแล้วเพิ่นว่าบ่
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ ค่ะ
ในความฝันว่าเพิ่นเพิ่นลอยคนมาเก็บผักบุ้งหรืออะไรนี่แหละสักอย่าง
อืมค่ะ
ผู้หญิงผู้นั้นบ่
เออผู้หญิงคนนั้น
โอ้ เห็นเพิ่นลอยน้ำก่อนบ่
เออลอยน้ำมา
โอ้ อุ้งลุงอุ้งลุงเลย
เออบอกว่าอีนางอย่าด่วนข้ามมากับผัวเองเด้ว่าเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะคู่นึงเดี๋ยวผัวเองก็กลับดอกให้ท่าอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าในความฝันนั่นผัวของน้านิกนี่ลอยคออยู่บ่อยู่ในน้ำน่ะ
ใช่ลอยข้ามแต่ข้ามไปฝั่งนู่นน่ะนะ
โอ้ ค่ะ แต่ว่าอยู่ดีๆก็มาจ๊ะเอ๋อยู่ข้างหลัง
อืม
ก็จักมาแต่ยามไร
ผัว ผัวผัวน่ะผัวนั้นนี่ลอยลอยเห็นแต่คอเหลือเหลือแต่หัว
ใช่ อืม เออเนี่ยลอยเหมือนเหมือนก็เดินลงไปที่เคยค่อยๆค่อยๆเดินน้ำก็ค่อยๆขึ้น
อื
ค่ะ
ม ค่ะ
ค่อยวึบวึบวึบสูงมาเรื่อย
เออ ใช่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 
อืมค่ะ
แล้วน้านิกจะตีตัวเลขเป็นตัวไหน
ถ้าเป็นแม่น้ำนะ
ค่ะ
ค่ะ
จะตีเลขเป็นศูนย์
ค่ะ
ศูนย์
ถ้าเกิดว่าตัวเรา ตัวผู้หญิงอ่ะ
ค่ะ
ก็สี่
ค่ะ
ค่ะ
สี่ ในความฝันเห็นสาม
ค่ะ
ค่ะ
สามสี่ศูนย์
อืมสามสี่ศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
สามสี่ศูนย์เนาะนานิกตีตัวเลขจากความฝันเนาะค่ะเนาะ
อืม จ้ะ
แล้วอายุแฟนนานิก เท่าไหร่คะ
สามเจ็ดสามแปดเอ้ยเออเออไม่ใช่สามสอง
สามสิบสองป
สามสอง
ี
อืม
สามสิบสองปีเต็มเลยไหมคะ
จ้าเต็ม
ค่ะ
สามสิบสองปีนานิกอายุเท่าไหร่คะ
ไม่ย่างเนาะ
สามเก้า
นานิกสามสิบเก้าเนาะค่ะเนาะตีตัวเลขจากความฝันสามสี่ศูนย์
สามสิบเก้า
เลขอายุนานิกสามสิบเก้าปีแฟนนานิกสามสิบสองปีเนาะ
จ้ะ
เคยฝันแบบนี้ไหม
ไม่
อืมค่ะค่ะ
เรื่องราวความฝันของ นานิดมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมของ เฮาเนาะค่ะเนาะได้รับชมรับฟังกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของนานิกเนาะค่ะนานิกนี่เพิ่นฝันว่าสามีเพิ่นย่างลงน้ำเนาะค่ะ นานิกก็สิย่างลงไปน้ำเนาะค่ะก็มีผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะค่ะ อยู่ฝั่งเอิ่นบอกบ่ให้ไป จักหน่อยกะ สามีก็สิกลับมาหาเพิ่นว่าเนาะค่ะนานิกก็บ่ลงไปเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็สามสี่ศูนย์ค่ะสามสี่ศูนย์ สามสองกะอายุสามีเพิ่นเนาะค่ะ สามเก้ากะอายุนานิกค่ะ ค่ะสิบหกมิถุนาสองห้าหกเจ็ดค่ะ กะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมั่นหมานนำลำรวยๆเฮ่งๆ ไปปังๆ ไปกับความฝันของนานิกเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งน้ำในเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ